สบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้รับพนักงานใหม่อีกแล้วจ้า ซ่างโพ้ง อันพนักงานใหม่ก็ยังบ่ทันตื่นดอกจ้า
ไปงานวันเด็กมา
<laughs> ไปงานวันเด็กมา พนักงานใหม่กับเพิ่นก็ หัดโพ้งต่อไหล่ เป็นจั่งใดม่วนอยู่บ่ สิว่าม่วนก็ม่วนบ่ สิว่าบ่ม่วนก็แม่น
อยากนอนแล้ว
ต่อไหล่ เสื้อโปโลตัดตูดสาบ สี่บาทห้าสิบเด้อพี่น้องราคา
สนใจก็มา
อืม สนใจก็มารับอีกบ่พนักงาน
อืมสนใจก็มา
โอ้ เสียงจักรก็จวดจวดเป็นตาม่วนเนาะ พู้นน่ะ คืออยู่ตั่วล่ะ
คือบ่
คืออยู่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อ งานเย็บผ้า รับสมัครซ่างโพ้งเพิ่มอีก
เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันงานหลาย
โอ้เฮียน
เดี๋ยวเสร็จจากต่อไหล่มันก็สิไปงานวันเด็ก มื้อนี้
จ้าไปหวานอยู่วินบ่ไปเอาเสียอยู่บ้านนั่นให้นะจ้าบ้านที่ไปเย็บอ่ะนะจ้าจ้าว่าจ้าสวัสดีจ้าจ้า
ม่วน
ใส่แล้วนะ
อืม
ใส่ที่เสร็จเลย
เข้าไป
มงข่อยนี่ละเย็บบ่ได้เอว
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า
เย็บเลยได้
อืม